สวัสดีค่ะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ อันนี้หัวก็ยังเปียกอยู่เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เอ่อ ทาครีมให้เพื่อนๆได้เห็นว่าหงใช้อะไรอย่างนี้ถูกไหม อันนี้เป็นสำลีนะคะ สำลีกล่องเป็นแบบนี้นะ กล่องหนึ่งอ่ะมันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบแผ่น แล้วหงก็แบ่ง แบ่งครึ่งของเส้นหนึ่งอ่ะ โทนเนอร์นะคะ อันนี้เป็นใกล้หมดแล้วอ่ะ มันต้องซื้อแล้ว โทนเนอร์เราจะล้างหน้าด้วยโฟม Artistry ของ ยู เอ็กซ์ เท็น นะคะ พอใส่สำลี คือที่ใช้สำลีแบบนี้ แล้วก็ใช้ของ Artistry ด้วยเพราะว่ามันจะไม่เปลืองนะคะ ไม่เปลืองโทนเนอร์ หรือไม่เปลืองเครื่องสำอางที่เราใช้เช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เช็ด ผมยังเปียกอยู่เลย ยังไม่ได้เป่าผมด้วย วันนี้วันอาทิตย์แล้ว แล้วก็วันจันทร์เราจะทำงานที่บ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ต้องช่วยกันนะคะทุกคน ถ้าเรารอดก็คนอื่นก็ต้องรอดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดถึงคนอื่นด้วย เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย วิธีไหนปลอดภัยกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ต้องเช็ดแรงนะคะ เช็ดเบาๆ นี่ เช็ดเสร็จแล้ว หน้าของก็จะประมาณนี้นะคะ พอเช็ดเสร็จแล้วใช่ไหม ผมมันเปียกนะคะ แล้วก็ผมก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น อ่า Artistry Intensive Skin Care Advanced Skin Refinisher นะคะ ตัวนี้ช่วยกระชับรูขุมขนนะ ใช้มากระปุกที่สามแล้ว อันนี้กระปุกที่สอง และอันนี้กระปุกที่สาม กระปุกแรกนั้นกระบอกไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้นะคะ คือมันจะหมดแล้วด้วยแหละ อันนี้ต้องบีบใส่อย่างงี้ ขวดนี้ใกล้จะหมดแล้ว มันไม่ใช่ใกล้อะ คือมันหมดแล้วเลยก็ได้อะ กระเด็นกระดอน เนี่ยค่ะ เนื้อครีมเป็นแบบนี้ ก็ป้าย คือขวดนี้มันจะหมดแล้วด้วย คือหลังจากที่หงใช้หงเห็นผลนะ ว่ามันกระชับจริงหน้า คือถ้าหน้าเราไม่ค่อยมีรูขุมขนอย่างเงี้ยมันดีตรงไหนรู้ป่ะ แค่ทาแป้งอย่างเงี้ยมันติดง่าย หรือไม่ก็แต่งหน้าเบาๆ ก็ออกข้างนอกได้แล้ว อย่างนี้นะคะ เป็นคนที่ใช้เครื่องสำอางเปลืองมาก เพราะฉะนั้น <laughs> ก็จะหมด เดี๋ยวถ้าหมดแล้วผมก็จะมีอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ใช้อีกตัวหนึ่งนั้นคือเป็นวิตามินซีนะคะ ก็คือต้องใช้เดือนเดียวให้หมด ที่เอามาปิดไว้เพราะว่า <laughs> ผมมันจะได้ดูด คือผ้าเช็ดตัวจะได้ดูดน้ำนะคะ มันหมดแล้วจริงๆ สงสัยเย็นนี้ต้องใช้ตัวนั้นแหละ ผมชอบเซรั่มนะคะ เพราะเซรั่มมันจะลงลึกกว่าครีมบำรุงผิว ตัวสกินแคร์ที่เราใช้อยู่ ถามว่าสกินแคร์ที่เราใช้อยู่มันดีไหม มันก็ดีแหละ แต่ว่าวัตถุประสงค์ของเราอันนี้คือต้องการกระชับรูขุมขนถูกไหมทาได้เห็นไหมคะ แป๊บเดียวมันจะแห้งนะคะ มันแห้งเร็วเหมือนกัน ไม่รอด ผ้าเช็ดตัวไม่รอด เนี่ยถ้าไม่มีผ้าเช็ดตัวมันก็จะจะมีผมอะ นี่เลยเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวลงครีมตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น อ่า Youth Extend เหมือนกัน ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ เนื้อครีมนะคะ และอันนี้ผมใช้แบบเกินครึ่งแล้วจะหมดแล้วเหมือนกัน ก็ปาดเลย เพราะว่าเมื่อกี้เซรั่มที่เราใช้อะมันซึมเร็วถูกไหม พอมันซึมเร็วแล้วก็ทาตัวอื่นได้เร็วขึ้นไม่ต้องเสียเวลาจริงถ้ามีใต้ตาก็เมื่อก่อนผมใช้ใต้ตานะคะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้ว ก็ ก็คิดว่าจริงๆแล้วมันควรใช้นะคะ เพราะว่าถ้ามีรอยเหี่ยวย่นใต้ตาก็ ดูไม่ดีเหมือนกันนะคะครีมมันแห้งเร็วนะเพื่อนๆ คือมันไม่ใช่มันแห้งเร็ว มันซึมเร็ว เนี่ยเห็นไหม หน้าผากกว้างมันยังถูได้เร็วขึ้น ผมว่าผมจะไปเสริมคาง <laughs> ดีไหม คิดตั้งนานแล้วอะ ยังไม่ถึงร้านหมอเลย เนี่ยเห็นไหม แป๊บเดียวลง แป๊บเดียวเลย ก็แตะนะคะ ก็จะปาดขึ้นเหมือนนวดหน้าด้วยนะ ผมต้องทาครีมแบบเสยขึ้นอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไดผมนิดนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไดผมเพื่อให้ผมไม่แห้งเลย จริงๆเป็นคนที่ผมน้อยมากเพราะว่ามันร่วงนะคะ แล้วก็ผมยาวด้วย ต้องเป่าให้ผมแห้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ครีมบำรุงผม ที่ช่วยลดการผมร่วงนะคะ แล้วก็ทำให้ผมขึ้นด้วยนะ <laughs> พัดลมเป่า ก็เดี๋ยวอันนี้ครีมมันเริ่มแห้งละ มันเริ่มซึมไปละ ก็เดี๋ยวเราจะทาครีมกันแดดนะคะ ประเทศไทยแดดแรงขนาดนี้ ก็อันนี้นะคะ ครีมกันแดดกระปุกเท่านี้ อันนี้เป็นของ Ideal Radiant นะคะ อันนี้ก็คือ S P F ห้าสิบนะคะ พี เอ สี่บวกเด้อ แล้วก็นี่เลย ป้าย กระปุกเท่านี้คิดว่าใช้กี่เดือนคะ หกถึงเจ็ดเดือนนะคะ ของผมคือ หกถึงเจ็ด เดือน มันใช้นานมากเลยอะ ก็ไม่น่า คืออาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยใช้ครีมกันแดดตลอดทั้งวัน แต่ว่าครีมอันอื่นเราก็ใช้เหมือนกันนะ ก็คือทุกครั้งที่เราบำรุงหน้าอย่างเงี้ย เราก็ใช้ครีมกันแดดตบท้ายตลอด แต่ไอของอันอื่นจะประมาณสักสี่เดือนก็หมดแล้วนะคะ แต่ครีมกันแดดไม่ใช่เด้อ เห็นไหม แล้วก็ทาระหว่างวันได้ด้วยนะคะ แต่ว่าหงไม่ หงไม่ค่อยทาเพราะว่าหงขี้เกียจ <laughs> เอาจริงนะ ความขี้เกียจมันเยอะกว่า ก็จะทาให้เสร็จแล้วก็ออกจากบ้านทีเดียวนะคะ ตอนเช้า คือพัดลมมันเป่าเส้นผม มันโดนหน้าหมดเดียว เห็นไหมซึมเร็ว หน้าฉ่ำเลย ก็ทาอีก เราจะให้เห็นนะมันซึมเร็วจริง ตรงนี้แล้วกัน คือหน้าผากทาน้อยไป หน้าผากกว้างนะคะ เป็นคนที่มีหน้าผากแบบใหญ่โตมโหฬารมาก ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ มันมาแล้ว ตบตบตบนิดนึง เห็นไหม แป๊บเดียวมันซึมเข้าหน้าเลย ครีมกันแดดอันเนี้ยมันดี ชอบ แล้วเมื่อคืน แล้วเมื่อวานหงลองทาบนหลังมือนะ เราจะทาให้ดูบนหลังมือก็ได้ เนี่ยเห็นไหม จริงไม่ต้องหรอก ทาให้บนหน้าแหละ นี่เลย แป๊บเดียว แล้วเราก็จะบำรุงเส้นผมนะคะ เนื่องจากผมยาวแล้วมันชอบร่วงใช่ไหม ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นซาทินิกนะคะ บำรุงเส้นผม ทำให้ผมขึ้นด้วยนะ ก็จะใส่ทั้งหมด ผมจะใส่สามจุด จุดที่ผมคิดว่าผมจะต้องนวด อย่างนี้ใช่ไหมคะ ต้องนวดด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยใส่เสร็จแล้วก็นวด นวด นวดให้เนื้อครีมมันลงไปที่หนังศีรษะเรานะคะ ต้องใส่บนหนังศีรษะนะ ไม่ใช่ใส่เส้นผมนวดเนี่ยตรงนี้ยังเปียกอยู่เลย วันนี้อัดคลิปนานมากเพราะว่า <laughs> มันมีไดร์ผมด้วยนะคะ คือไดร์ผมมันจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าผมมันเปียกไงก็นวดเขานิดนึงนะคะ เหมือนทำสปา ให้ครีมมันลงหนังศีรษะนะคะ ตัวเนี้ยมันช่วยลดอาการผมร่วงนะ คือของผมยาวขนาดนี้ถามว่าร่วงไหม ร่วงมาก เมื่อก่อนคือตอนที่ยังไม่ซื้อมาใช้อะร่วงเต็มเลยบนพื้นเนี่ย ไม่ชอบเลยนะคะ แล้วตรงเนี้ยมันจะบางๆเห็นไหม ตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นนะอันนี้เขย่าก่อนใช้นะคะ เสร็จแล้วอันนี้ช่วยลดอาการผมร่วง ซาทินิก สครับโทนิกนะคะ บำรุงเส้นผมนะจ๊ะ ทำให้ผมขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเซรั่มผมเหมือนกัน ก็อันนี้จะใช้ตรงปลายผมนะคะ คือหงไม่ชอบแต่งหน้าหงจะทาครีมอย่างเดียวแล้วหงก็จบ เลย แล้วก็พอดีอันนี้อยู่ในห้องใช่ไหมคะ ก็ไม่ทาแป้งหรอก ก็เดี๋ยวค่อยทา นี่อันนี้ก็บำรุงเส้นผมเหมือนกันเป็นเซรั่มบำรุงผมนะคะ เสร็จแล้ว เป็นไงคะ <laughs> ดู พัดลมมันเป่าผม <laughs> หัวฟูด้วย <laughs> แค่นี้เลย โอเคค่ะ วันนี้อัดคลิปนานมากเลยประมาณ สิบหก นาที ถ้าใครสนใจก็ทักทายหงมาได้นะคะ เดี๋ยวหงจะบอกวิธีการใช้แล้วก็แนะนำให้ว่าเครื่องสำอางตัวไหนที่เหมาะกับ ทุกคนนะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ